Give it to me like.
นะครับพี่น้องมื้อนี้สิพามาล่อง ล่องแกงคลองน้ำพอเบิ่งครับเนาะ โดยที่ นี่คือเรือจำเป็นของเรา ไปเบิ่งว่าสิรอดได้บ่ ตามมา มาจับอะไรนะ
ไป
ไม่ได้นะ จับเรือไป
ไปจับเรือเพิ่น เรือเพิ่นสิความ ไปนั่งให้มันเกิงกันแน่ติละหวาน อืมจับไว้เพิ่นแน่
อย่าเลยอย่าเพิ่ง ครับ มาลอย
มันหนักโผดหรือเปล่า
เอาให้หวานขึ้นบ้าง
คนนั้นหนักโผดหรือเปล่า
เอามา ลงมาสิจับไปไหนอ่ะ นั่งลง เออ
เกิงก้างวะน่ะ เออไอ้หวานมันยังหนักไหนเขามันหนักเกินน้ำหนัก
จับท้องแข็ง
น้ำหนักมันเกินอัตราหรือเปล่า
เอาปอมา ไป อีวันนั่งยังยังไม่ต้องผีอีกหน่อยนึงดัก ยังไม่ต้องนี่ยังไม่ต้องนี่
ถามเป้าแน่
เกิงหรือบอกเกิงกันมายับข้างในอีกหน่อยนึง
ถามบอกเป้าแน่
นิดเดียวยังไม่ต้องคางนี่ไหมอันนี้อีกหน่อยนึง
เอาบอกเป้าไว้น้ำอยู่ปะ
อันว่า
เดี๋ยวสิไปเอามาให้
เดี๋ยว
แต่ว่าถาก่อนนะ
พัดเข้าคืน
เอามันคือมาไป
ไป
พอต้องไปเอามันมาอาด
เอา ไป
ฮะจำไว้เด้อไอ้หวานจำไว้ เออไปไปบอกเป้ามา เอาบอกว่าเป้ามานี่เป้า เป้าเป้ามานี่แล้ว มันแล่นหนีแล้วมันเห็นคนเปียกอัด ฝุ่นว่าต้องกู้แห้งกันสิวะเจ้าเนาะ
นะครับ วันนี้เปาจะมาล่องแก่งให้ดูนะครับ เปาเปา ชอบมากเลยเห็นไหมดูท่าก็รู้เปาอยากเล่นมากเลยนี่ ไป
ฝุ่นว่าต้องกู้แห้งกันนะ หวานเอาหน่องไปเด้อ ลอยไปนำเลยเด้อ
จะจ้อง
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิไปรับเอาอยู่สะพานบางนั้นเด้อ
อยู่
เอาหน่องไป
เขาจ้องก่อนเออไม่เขาเดี๋ยวเขา เอ้ยเอ้ย
มาไปแล้ว ไปไป
ไปแม่ลูกน้องมาแล้วนะ ไปแม่ไปแม่เอามันไปอัดเอามันไป
โอ้ยเห็นน้ำด้วยมันนี่
ไป
เดี๋ยวครับ เตรียมตัวล่องไปแล้วครับ
จะจ้อง
จะไปถึงไหน ไป ย
เป็นตะมวน
ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วนว่ายตามท่อน้ำเสียร่างกายอ่อนเพลียกว่าจะถึงทะเล เดียนตามหาพญานาคสุดแสนลำบากมหายากแค่เด เห็นแต่ปลากระ